ครับตอนนี้กับช่อง Bobby Kayeeting นะครับผมก็ขออภัยในความแสบมืดแล้วก็เสียงรบกวนด้วยนะทุกคนก็วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปดูว่าพี่นโมเนี่ยจะอยู่ถึงได้กี่โมงนะก็เดี๋ยวขออธิบายก่อนวันนี้พี่นโมจะดูหนังนะวันนี้เป็นวันศุกร์นะหนังพี่นโมมาประมาณ สองทุ่มครึ่ง หนังคือนายฮ้อยทมิฬนั่นเองทุกคนก็มันน่าจะจบประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มประมาณนั้นเนาะก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าพี่นโมเนี่ยจะอยู่ได้ถึงกี่โมงก็ ขออภัยด้วยนะที่ไม่ลงคลิปนานเพราะตอนนี้เรียน <laughs> ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเนาะก็วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วแล้วก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะทุกคน
ด้านการศึกษาศิลป วัฒนธรรมนั้น
ก็
คืองานสร้างสรรค์ความเจริญทางปัญญาและทางจิตใจ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่ม ครึ่งแล้วนะ
ซึ่งเป็นทั้งต้นทุน
ใกล้มาแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวขอตัวไปดูก่อนนะทุกคนก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูไปนะว่าเป็นเวลากี่โมงกี่โมงเริ่มง่วงหรือยังนะเดี๋ยว ขอตัวไปดูก่อนนะขออภัยในความเสียงรบกวนด้วยนะ ก็ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะทุกคนตอนนี้มาถึงฉากใดก็คือฉากแหย่ไข่มดแดงแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สามทุ่มครึ่งแล้วผ่านมา1ชั่วโมงก็ถึงตอนที่ จะให้ทุกคนดูนะว่าถึงตอนไหนแล้ว ก็ผ่านมาแล้วประมาณ1ชั่วโมงถามว่าง่วงนอนหรือยัง มันก็ยังไม่ค่อยง่วงนะแต่ว่ามันก็แบบรู้สึกว่าขี้เกียจแล้วนะพอนอนแล้วก็ขี้เกียจลุกไปทำอะไรต่างๆนะก็เลยแบบ จะนอนนะแล้วก็เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมาเพราะปวดฉี่เนี่ย1ชั่วโมงไม่ได้ไปไหนเลยแล้วตอนก่อนนอนคือกินน้ำเยอะเพราะว่ากินขนมไปไงก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมา27นาที หนังจบแล้วทุกคน ก็อาจจะไม่มีอะไรมากแล้วก็ดูน่าเบื่อนิดนึงก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ